2 3 4 5 6 7 8 9 0 สวัสดีครับ I2D2nano นะฮะ วันนี้อยู่ใน GTA Online นานๆได้กลับมาที พอดีว่าจะมาเช็คดูว่า patch ใหม่เนี่ยมีอะไรบ้าง ที่เป็นที่ฮือฮาที่พูดถึงกันมากที่สุดก็คงจะเป็นเรือดำน้ำนะครับ คลิปนี้ก็จะมาบอกวิธีซื้อเรือดำน้ำนะครับ เดี๋ยวปิดเพลงก่อน ไม่ได้ตั้งค่าเพลงนะเนี่ย วิธีซื้อเรือดำน้ำ วิธีซื้อเรือดำน้ำนะครับ ถ้าหากว่าเราเข้ามาดูตอนแรกเนี่ย เข้าไปดูที่ Warstock นะฮะ ซึ่งตอนแรกมันจะล็อกเอาไว้ในตรงนี้นะฮะ มันจะล็อกเอาไว้ ราคาอยู่ที่ 2 ล้าน ให้วิธีปลดล็อกยังไง ให้มาที่ตรงนี้นะครับ เปิดแผนที่ขึ้นมา มาที่นี่ ใกล้ๆกับคาสิโนนะ ที่มีเข้ามาใหม่ก็คือ Music Locker เข้าไปในนั้นนะครับ แล้วก็ให้คุยกับคนในนั้นนะฮะ ก็คือไอ้เจ้าพาเวลเนี่ย ซึ่งตามเนื้อเรื่องน่าจะเป็นลูกของมาตินมาดาโซ เพราะว่ามันอยู่กับเมียของมาตินมาดาโซก็คือแพทริเซีย แล้วก็เรียกแพทริเซียว่าแม่ ก็น่าจะเป็นพ่อลูกกัน พอเราคุยเสร็จปุ๊บ เราก็สามารถปลดล็อกได้เลยนะครับ ปลดล็อกได้เลย ส่วนขั้นตอนการซื้อนะ ให้เรามาที่เว็บ Warstock เหมือนเดิมนะ พอเราเข้าไปคุยกับไอ้พาเวลแล้วเนี่ย มันจะคุยอะไรก็แล้วแต่ มันก็จะปลดล็อกได้เลยนะครับ ปลดล็อกได้เลย ซึ่งราคาเฉพาะตัวเรือ 2,200,000 แต่ถ้าหากว่าเรามีการตกแต่งอย่างเช่นสีนะครับ มาดูกันว่าแต่งสีจะเท่าไหร่ แต่งสีทุกสีนะครับ 75,000 นะ 75,000 ธงเนี่ยรู้สึกว่าจะไม่เสียเงินนะครับ ธงรู้สึกว่าจะปรับได้จะเป็นประเทศอะไรไม่เสียเงิน Sonar Station Sonar Station ก็คือพวกระบบโซน่านำร่องอะไรต่างๆนะ ก็คือถ้าแต่งเนี่ยก็คือ 1,200,000 ผมยังไม่ได้ลองนะว่า Sonar Station เอาไว้ทำอะไร ก็คล้ายๆกับ ตรวจหาเรือดำน้ำที่อยู่รอบๆนะประมาณนั้นนะถ้าตามคำบรรยายที่เขียนเอาไว้นะ ว่าสามารถที่จะ roving your track of the submarine นะ around you ก็คือสามารถจะตรวจวัตถุใต้น้ำอะไรต่างๆได้ Guide Missile นะ Guide Missile ก็คือ missile นำร่อง อันนี้ก็คือหลายคนจะชอบมันมาก เห็นว่ามีทั้ง มีระบบที่บังคับ missile เองได้ด้วยนะครับ1.9 ล้าน Weapon Workshop ก็คือระบบแต่งอาวุธ ตรงนี้ ผมคิดว่า เราไม่ต้องมีก็ได้นะ ถ้าหากว่าเรามีพวก รถ MOC อะไรพวกนี้แล้วนะฮะ เพราะพวกนั้นมันก็มี Weapon Workshop ในรถเหมือนกัน ถ้าหากว่าเราแต่งตรงนั้นแล้ว เราก็ไม่จำเป็นที่จะแต่งตรงนี้ก็ได้นะมั้ง เว้นแต่ว่ามันจะมีอาวุธอะไรที่จะต้องมาแต่งในนี้ ซึ่งผมยังไม่ได้สำรวจดู นะ แล้วก็ Moon Pool Vehicle นะก็คือ พาหนะสำรอง นะก็จะมี Sparrow ก็คือฮอ ราคา1.8 ล้าน นะ กับ Kraken Avista นะก็คือ เรือดำน้ำอีกลำหนึ่ง เป็นเรือดำน้ำ ขนาดเล็ก เรือดำน้ำขนาดเล็กที่อยู่ในเรือดำน้ำอีกที <laughs> ไม่งงนะ เรือดำน้ำที่อยู่ในเรือดำน้ำอีกที รวมเบ็ดเสร็จทั้งหมดในการตกแต่งอะไรทั้งหมดเนี่ย อยู่ที่ 9 ล้าน นะครับ อยู่ที่ราคา 9 ล้าน เพราะฉะนั้น ใครที่เงินเหลือกินเหลือใช้นะ <laughs> ก็แต่งได้เลย ส่วนผมไม่ได้เล่นมานานนะฮะ ไม่ได้เล่นมานานก็เหลือเงินอยู่1.3 ล้าน ตอนนี้กำลังฟาร์มเงินกลับมาอยู่ นะฮะ เอาเป็นว่า หลังจากซื้อเรือดำน้ำได้แล้วเนี่ย มีอะไรน่าสนใจก็เดี๋ยวจะมาบอกกันอีกทีหนึ่งขอตัวไปฟาร์มเงินก่อน i2D2 Nano สวัสดีครับ บ๊ายบาย อ้ออย่าลืม ติดตามช่องใหม่ด้วยนะ ช่องนี้แหละ ช่องเดิมไม่ได้โพสต์แล้ว